สวัสดีครับวันนี้วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเราจะมาดูวิธีการตั้งค่านะครับว่าการตั้งค่าของตัว linear regression นี้นะครับตั้งยังไง อันนี้ก็ มาวิเคราะห์เหรียญ Luna นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวสักพักเราจะได้วิเคราะห์กันนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาดูที่การตั้งค่ากันก่อนนะครับว่าเราจะตั้งค่าตัวที่เป็นสีเขียวสีแดงใหญ่ๆยังไงนะครับมี บางท่านได้ขอมานะครับ ตัวที่เป็น linear regression นี้นะครับก็คือตัวนี้นะครับสีเขียวสีแดงใหญ่ๆนี่นะครับลองลบออกก่อนนะครับเห็นไหมหายไปแล้วนะครับ ที่เราต้องต้องใช้ก็คือเราก็ต้องเข้าไปที่ตรงเครื่องหมายนี้นะครับ ไปตรงที่คำว่า เอฟ เอ็กซ์ นะครับนั่นก็คือศูนย์รวมของเครื่องมือนะครับพอเข้ามาที่ เอฟ เอ็กซ์ เสร็จนะครับเราก็ต้องไปที่เทคนิคนะครับเพื่อไปหาคำว่า linear regression นะครับเราก็เลื่อนหาคำว่า linear regression นะครับซึ่งเจอแล้วก็เราต้องกดรูปดาวอยู่ตรงหน้านะครับเพื่อให้มันมาโชว์ในหน้าที่เราชื่นชอบหรือเราเก็บไว้นะครับเราก็กดเข้าไปเพื่อให้ตัวแสดงแสดงเครื่องมือนี้เข้ามานะครับก็กดเข้าไปเสร็จเราก็ปิดนะครับมันก็จะแสดงหน้าตาที่เป็นแบบนี้นะครับปกติตัวนี้เนี่ยมันจะไม่เป็นสีเขียวสีแดงนะครับแต่ว่าเราจะมาตั้งค่าก็คือกดไปที่ชื่อของเขานะครับเราก็เข้าไปกดตรงที่เครื่องหมายฟันเฟืองหรือเครื่องหมายการตั้งค่านะครับแล้วก็มันจะมีให้เลือกนะครับว่าต้องตั้งสีอะไรเป็นสีอะไรนะครับมีสองตัวอยู่ด้านล่างนี้นะครับเราก็เลือกตัวนี้นะครับขึ้นมานะครับตอนแรกแต่เดิมทีมันจะเป็นสีฟ้านะครับเราก็เลือกใส่สีเขียวเข้าไปนะครับแล้วก็เลื่อนความหนาความเข้มของมันขึ้นมานะครับเพื่อให้จะดูว่าเข้มหนายังไงนะครับกดตกลงก็ได้ไปแล้วตัวหนึ่งนะครับเราก็กดตรงนี้อีกทีหนึ่งเราก็เลื่อนขึ้นมาเราก็เลือกตรงนี้เป็นสีแดงครับสีแดงเราก็เลือกความหนาของเขาเสร็จแล้วก็ตกลงนะครับก็จะได้สองเส้นนี้ขึ้นมานะครับอย่างที่เห็นนะครับง่ายไหมครับวิธีการเลือกตั้งค่าตัวเส้นสองเส้นนี้มันจะมีความหมายว่าอ่ะมันจะให้จังหวะต่ำสุดและสูงสุดนะครับก็คือว่าตัวล่างสุดตรงนี้นะครับ linear regression สีแดงด้านล่างสุดนี้คือเป็นจังหวะต่ำสุดที่ราคาจะสามารถลงมาต่ำถึงตรงนี้ได้นะครับถ้าเกิดลงมาต่ำเสร็จยังคงรักษาการต่ำแล้วก็ออกนอกนอกกรอบนี้มันก็จะเปลี่ยนแนวก็คือจะทำให้เห็นว่ามีแนวโน้มขาลงนะครับปกติเขาจะอยู่ในกรอบนะครับถ้าอยู่ในกรอบแบบเรียบร้อยอย่างนี้นะครับไปสักประมาณ สามถึงห้า เดือนนะครับก็จะมีโอกาสที่จะดีดทะลุพุ่งขึ้นไปบริเวณด้านบนก็คือ linear regression ด้านบนนะครับทีนี้ปกติเราจะใช้จังหวะก็คือว่าถ้าเกิดเขาขึ้นต่ำสุดเข้าลงต่ำสุดถ้าเข้าลงมาต่ำสุดนี่เราคือเข้าซื้อนะครับเข้าซื้อเสร็จเราก็ถือไปเลยยาวๆจนกระทั่งมันไปที่ด้านบนสุดแบบนี้นะครับก็เป็นจังหวะให้เราขายนะครับเมื่อเราขายตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ไม่มีภาระผูกพันแล้วก็รอจังหวะให้มัน ลงมาต่ำสุดตรงนี้เราค่อยเข้าซื้อนะครับเราก็จะได้กำไรจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับบริเวณที่มันขึ้นลงครับการทำกำไรก็มีอยู่แค่นี้นะครับโดยลักษณะทั่วไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เราดู time frame day นะครับก็คือเรากะเก็งจังหวะของมันนะครับอยู่ใน time frame day นะครับจะเห็นว่าเมื่อเมื่อไหร่ที่มันเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression มันก็จะพยายามอยู่ในกรอบนะครับตัวนี้ก็คือเข้ามาอยู่ในกรอบ แล้วก็ตอนนี้ก็พุ่งขึ้นไปสูงสุด เมื่อไปสูงสุดเสร็จมันไปต่อไม่ได้ มันก็ต้องย้อนกลับลงมา แล้วก็sideway down ลงมาจนต่ำสุดนะครับแล้วก็ทำอะไรไม่ได้มันก็ต้องดีดกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด เพราะฉะนั้น iOS ตัวนี้ก็แซง sideway มาในราคาอยู่บริเวณ ศูนย์จุดศูนย์จุดหกศูนย์ หรือ ศูนย์จุดห้าเก้า นะครับก็จะ sideway มาประมาณนี้นะครับตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ ก็ถือว่าบวกขึ้นมานะครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ ก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับทีนี้เราจะไปดูวิธีการดูของตัว Luna นะครับจะไปดูที่ Luna นะครับแล้วก็ไปวิเคราะห์ว่า Luna น่าจะเป็นแนวโน้มอย่างไร จากฟังหลาย ๆ ที่หลาย ๆ สิ่งเขาก็บอกกันว่ามันมีโอกาสที่จะกลับมานะถ้าเกิดเราถือเอาไว้นะครับน่าจะมีโอกาสกลับไปที่ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง ดอลลาร์นะครับคือหนึ่งดอลลาร์กว่าๆนะครับซึ่งเราก็มาดูนะครับอันนี้ time frame day นะครับซึ่งจะไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเขาจะต้องเอาวันและเวลามาคำนวณออกมาเป็นตัวเส้นสีเขียวสีแดง ตัวนี้เราก็ลองเข้าไปที่เส้นสี่ชั่วโมงแล้วกันนะครับ ตัวสีเขียวสีแดงก็รู้สึกจะไม่มีนะครับ ซึ่งปกติแล้วมันจะต้องมีขึ้นมานะครับว่าจะต้องเป็นอย่างไรนะครับ เราก็ขยายมันขึ้นไปดูนะครับเพื่อจะเห็นนะครับจุดสูงสุดต่ำสุดของเขานะครับ ก็ขยายไปว่า สี่ ชั่วโมงนี้มันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เห็นไหมว่าเส้นสีเขียวสีแดงเริ่มโผล่มาแล้วนะแล้วเราก็ดูนะครับว่าจังหวะของเขาคืออะไร จังหวะของเขาก็คือลงมาต่ำสุดนะครับ ทีนี้เขาก็จะทำการดีดตัวกลับขึ้นไป โดยดูจากราคาปัจจุบันนะครับที่มีราคานั้นอยู่กึ่งกลาง Bollinger Band หรือเปล่านะครับ ตัวกึ่งกลาง Bollinger Band นี้ถ้ายังคงสามารถขึ้นไปเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band หรือกึ่งกลาง Linear Regression ก็คือระหว่างกึ่งกลางสีเขียวสีแดงนะครับเลยขึ้นไป มันก็จะมีโอกาสที่จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับจุดสูงสุดของเขานะครับทีนี้เราก็ไม่ต้องห่วงว่าจังหวะราคามันจะเป็นยังไงนะครับหมายความว่ามันจะขึ้นมาอีกไหมราคามันเคยลงไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองศูนย์ เนี่ยจังหวะถัดมาเนี่ยมันจะมีโอกาสดีดกลับขึ้นมาหรือเปล่านะครับเมื่อมันลงมาต่ำสุดนะครับตรงจุดนี้มันก็ขึ้นไป แต่ว่ายังไม่ถึงสูงสุดมันก็ sideway มาด้านข้างเพราะฉะนั้นจังหวะถัดมามันก็น่าจะเป็นจังหวะที่จะดีดกลับมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ อีกรอบหนึ่งนะครับประเด็นตัวนี้ก็คือว่าใน สี่ ชั่วโมงมันจะมีจังหวะที่จะกลับขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ ก็เป็นแนวโน้มสั้นๆนะครับ สี่ ชั่วโมงนะครับของตัว Terra หรือว่าตัว Luna นี่นะครับเราก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับประเด็นคือเขา sideway down นั่นก็คือการราคาจะค่อยๆต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับตัวนี้ราคาจะค่อยๆต่ำลงมาเรื่อยๆถึง ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งศูนย์ น่าจะเป็นไปได้อย่างนั้นนะครับแต่ในระยะอันใกล้ๆนี้นะครับเราก็ต้องรอให้มัน sideway ออกมาด้านข้างแล้วก็มันต้องสามารถทะลุเส้นตัวนี้ไปได้นะครับยืนเหนือเส้นตัวนี้แล้วก็พุ่งขึ้นไปให้ได้มันจะมีราคาขึ้นไปที่หนึ่งดอลลาร์หรือว่าสิบกว่าบาทหรือสามสิบกว่าบาทอย่างที่เราต้องการนะครับก็ภาวนาให้เป็นเช่นนั้นนะครับเพราะฉะนั้น เราจะเปลี่ยน time frame กลับไปที่เดิมนะครับดูอันนี้เป็น Nifty นะครับไม่ใช่นะครับต้องกลับมาที่เดิมก็หวังเอาไว้ว่าจังหวะของ Luna อันใกล้ๆนี้นะครับยังจะ sideway อยู่ที่ราคานี้ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ หรือ สามสิบห้า ตรงนี้นะครับซึ่งถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าลักษณะเหรียญทั่วไปก็กำลังกำลังจะกลับมานะครับเนื่องจากว่า BTC นั้นบวกขึ้นไปถึง สามพัน กว่าดูที่ BTC นะครับหลังจากที่เขาย่อตัวลงมานะครับมีการย่อตัวแล้วก็ราคาก็เป็นแบบนี้คือรักษาราคาไว้ที่ถ้าเราดูอย่างนี้เราก็จะเห็นว่าจังหวะของของตัวเมื่อวานนี้ก็คือเป็นจังหวะที่ไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็หมายความว่าวันนี้ราคาก็จะเหนือกว่าเมื่อวานแล้วก็มีโอกาสจะเปิดบวกขึ้นไปนะครับถือว่าเป็นสัญญาณการ rebound การกลับตัวของราคาค่อยๆดูนะครับจังหวะของเขาก็คือที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนี่นะครับแถวนี้ก็มีไส้เทียนเป็น doji นะครับเป็นยาวเสร็จแล้วเขาก็มีราคาดีดกลับขึ้นไปเสร็จแล้วเมื่อวานก็เป็นราคาคล้ายๆ doji แล้วก็มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็บอกบอกไม่เข้าไว้ว่าวันถัดไปก็มีโอกาสที่จะราคา sideway กลับขึ้นไปเพราะฉะนั้นตัวนี้แหละคือจังหวะที่จะกลับของ rebound ของราคานะครับทุกคนต้องดูให้เป็นนะครับใส่แท่งเทียนแต่ละแท่งเทียนเขาจะบอกถึงวันถัดมาว่าราคาจะเป็นยังไงนะครับถ้าเราดูจากตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น doji ทั้งยาวและสั้นมีไส้เทียนยาวและสั้นอยู่ด้านบนด้านล่างก็หมายความว่ากำลังตัดสินใจนะครับว่าจะพุ่งขึ้นไปหรือยังไงดีเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตอนนี้คือราคาเขายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band เสร็จราคาของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลังกลับใกล้เข้ามาที่เส้นสัญญาณนะครับแล้วมีการซื้อฝั่งบวกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นทิศทางการ rebound ราคากลับขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือกำลังตัดสินใจว่าจะพุ่งยาวขึ้นไปเลยหรือจะทำยังไงดีถ้าเกิดคือมันจะเป็นการตัดสินใจนะครับสัญญาณ doji นี้นะครับคือตัดสินใจว่าจะพุ่งขึ้นไปยาวเลยหรือจะอยู่กับที่หรือว่าจะ sideway ออกด้านข้างแบบนี้ฉะนั้นก็ปล่อยให้เขาตัดสินใจก่อนก็ดูจังหวะให้ดีนะครับว่ามันจะพุ่งขึ้นไปเลยหรือเปล่านะครับจังหวะก็คือดู เอ็ม เอ ซี ดี พุ่งเข้ามาชนเส้นสัญญาณหรือยังถ้าเกิดสามารถพุ่งเข้ามาชนเส้นเส้นสัญญาณได้ราคาก็จะพุ่งยาวขึ้นไปนะครับทีนี้พอถ้าพุ่งยาวขึ้นไปราคาก็จะไปประมาณล้านสามนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าเขามีเป้าหมายที่ประมาณล้านสามแต่ตอนนี้ก็คือเขากำลังตัดสินใจว่าจะขึ้นเลยหรือเปล่านะครับโดยที่ถ้าดูตอนนี้ราคาก็น่าจะไปที่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งก่อนนะครับหรือที่หนึ่งล้านหนึ่งล้านแปดนะครับก็อาจจะโดดขึ้นไปที่ล้านแปดสำหรับตัว BTC นะครับก็เป็นแนวโน้มอย่างนี้นะครับตัวอื่นก็จะเป็นแนวโน้มพุ่งตามขึ้นไปนะครับก็มีหลายตัวนะครับมี มีโอกาสบวกนะครับมี เอ ดี เอ ที่กำลังบวกประเด็นสำคัญคือ ซิก นี่ถ้าเกิดเมื่อถ้าเกิดบวกขึ้นไปนี่ลุงก็ได้กำไรนะครับเพราะว่าลุงก็ถือเหรียญซิกเอาไว้แล้วตอนนี้ก็คือจังหวะของเขาเขากำลังหยุดยืนอยู่เหนือด้านบนกึ่งกลางของ Bollinger Band นะครับก็น่าจะมีทิศทางที่จะเป็นแนวโน้มค่อยๆขึ้นไปครับเนื่องจากว่าตัวแท่งเทียนเมื่อวานนี้ก็คือเป็นสีเขียวแล้วมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับก็แสดงให้เห็นว่าราคาในวันถัดมาก็จะมากกว่าเดิมครับก็เป็นแนวนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะเก็บพุ่งขึ้นไปนะครับก็รอแค่ เอ็ม เอ ซี ดี เข้ามาใกล้เส้นสัญญาณอีกหน่อยนะครับแล้วราคามันก็จะดีขึ้นไป จากจังหวะนี้ก็จะเห็นว่าเขาบีบตัวเข้ามาของตัว Bollinger Band นะครับแล้วราคายืนเหนือกึ่งกลางก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะดีดพุ่งขึ้นไปด้านบนนะครับอันนี้ก็สบายใจได้ก็ดูแล้วก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับประเด็นก็คือราคาต้องยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แบบนี้ไปสักระยะหนึ่งแล้วก็จะค่อยๆไปที่ ห้า บาทตัวซิกตัวถ้าเราจะดูตัวอื่นนะครับก็ไปดูตัวสวยๆอย่างตัวซิลนะครับก็อาจจะมีหลายคนที่เข้าช้อนตัวนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับเนื่องจากว่าเขามียืนเหนืออยู่กึ่งกลาง Bollinger Band เห็นไหมครับแล้วก็บีบตัวเข้ามาบีบเข้ามาแล้วก็ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ก็จะมีโอกาสที่จะพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับตัวนี้มีโอกาสที่จะไปที่ประมาณ ห้า บาทกว่าๆนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับขึ้นไปที่ ห้า บาท ห้าจุดสี่ ห้าจุดสาม นะครับสำหรับตัวซิลนะครับทุกครั้งที่มีการบีบตัวเข้ามาของ Bollinger Band นะครับเขาก็จะมีการพุ่งขึ้นไปอย่างแรงนะครับดูนะครับตัวนี้นะครับถ้าเกิดบีบตัวเข้ามาแล้วราคายืนเหนือครับต้องยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ยืนเหนือด้านบนไปทางโซนด้านบนนะครับเรามันก็จะ sideway up ขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับเราก็ดูง่ายๆจากตรงนี้นะครับเห็นไหมว่าเดิมทีเขาก็ sideway แล้วก็ค่อยๆขึ้นไปด้านบนเราก็ดูใกล้ๆแบบนี้นะครับดูจังหวะแนวนี้เนี่ยพอมาดูตรงนี้เสร็จก็เหมือนกันนะเขาก็ sideway บีบเข้ามาแล้วก็ยืนอยู่ด้านบนกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็จะค่อย sideway ขึ้นไปด้านบนพุ่งทะลุด้านบนไปก็คือแนวโน้มทั้งหมดที่เราดูตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าถ้าเกิดเรามีตังช้อนเราก็ได้ตังแน่นอนก็มีโอกาสได้ตังแน่นอนนะครับก็ดูบิตคอยน์ Bitkub ตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ราคาก็ยืนเหนืออยู่ร้อยนะครับร้อยบาทนะครับเดิมทีนั้นก็ลงไปต่ำเห็นไหมพอเขาลงมาต่ำตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาก็ค่อยๆมีสัญญาณการกลับตัวตรงนี้นะครับก็คือต้องเป็น doji ที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างแล้วก็วันถัดมาก็พุ่งกระโดดขึ้นมานะครับมีสัญญาณการกลับตัวจากเดิมทีแปดสิบกว่าบาทก็พุ่งขึ้นไปร้อยบาทแล้วก็มีโอกาสที่จะถ้าเกิดยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ได้เมื่อไหร่ก็ราคาก็จะค่อยๆทะลุขึ้นไปที่หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับสำหรับตัว Bitkub นะครับก็ดูกันง่ายๆนะครับดูกันขึ้นขึ้นง่ายๆเอาแค่นี้ใกล้ๆก่อนนะครับเราก็ประเมินเอาจากการขึ้นลงใกล้ๆช่วงนี้ก็จะมีเหรียญตัวนี้ที่มีกำลังมีข่าวระหว่างเจ้าของเหรียญกับคุณอีลอน มัสก์นะครับทำการ ทะเลาะกันภายใน Twitter นะครับก็เลยทำให้เหรียญนี้ก็ดู มีราคาขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆ sideway ออกถึงบวกขึ้นมานะครับก็ดูรอดูต่อไปนะครับว่าตัวนี้จะมีโอกาสเหรียญพุ่งทะลุขึ้นไปแน่นอนนะครับเมื่อมีข่าวข่าวคุณอีลอน มัสก์แล้วก็เจ้าของเหรียญ Dogecoin นะครับก็จริงๆแหมอยากจะช้อนมากเลยนะครับลุงอยากจะช้อนรอจังหวะมันจะพุ่งขึ้นไปที่สี่บาทอยากจะช้อนมากๆนะครับแต่ประเด็นลุงคือเป็นนักลงทุนไร้ปืนไร้กระสุนช่วงนี้ก็ต้องพยายามกัดฟันทนไปนะครับรอจังหวะให้สองเหรียญของลุงเนี่ยไปเดอะมูนสักทีนะครับรอให้ IOST พุ่งไปที่ เท่าไหร่นะ จังหวะของเขาจะไปที่ หนึ่ง บาทนะครับ สูงสุดคือเขาจะกลับไปที่ หนึ่ง บาท ถ้าเป็นตัว IOST กลับไปที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ก็ถือว่าได้กำไร หมายว่าก็ถือว่าเท่าทุนนะครับ เพราะว่าลุงเข้าทุนที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาทนะครับนั้นก็ต้องรอกันต่อไป ตอนนี้ก็คือยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ถ้าเกิดมีช้อนก็น่าจะเข้าทุนเข้าแถวแถวนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นจังหวะแหมมันเห็นกำไรอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่มีทุนเข้ากำไรของเราคือค่าเราเข้าตรงนี้ราคาที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ มันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ ศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ห้า อย่างนี้ แต่ว่าเราไม่มีทุนนะเราก็ได้แค่มองตาปิบๆนะครับเราก็ต้องทำใจ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะเพียงพอเท่านี้ในการที่จะมาคร่ำครวญให้ทุกคนฟัง คร่ำครวญให้กันฟัง เอ๊ยยังไงนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีและร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ ก็ขอมีความสามัคคีกันนะครับรักใคร่กันไว้แบ่งปันน้ำใจให้แก่กันและกันนะครับ ก็ไว้มาพบกันในคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กราบขอบพระคุณท่านสมาชิกที่สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเป็น สาม ท่านนะครับ ซึ่งลุงก็ยังคงจำชื่อไม่ได้ทั้งหมดนะครับ แต่ท่านแรกก็คือคุณมานพนะครับที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาใช้จ่ายรายเดือนให้กับลุงนี้เดือนละ ห้าสิบ บาทนะครับขั้นต่ำนะครับ ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ เพื่อเป็นอ่าเป็นต้นทุนในการที่จะทำให้ลุงได้ไปเดอะมูนนะครับขอบพระคุณอย่างมากๆเลยนะครับ สุดยอดจริงๆ ต้องต้องเคารพในการตัดสินใจของท่านจริงๆแล้วมาพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ